โอเคอ่ะอันนี้คือจะเป็นความยากระดับ 4 นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันแยกออกมาเป็น 2 เลน map เมื่อกี้เลยนะครับ map เมื่อกี้เลยแต่ว่ามันแยกออกมาเป็น 2 เลนนะครับและก็มันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีอีกแบบหนึ่งที่ผมเคยเจอมีวิ่งมา 3 เลนเพราะฉะนั้นหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเล่นดีๆและมันแยกออกเป็น 2 เลนอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับ ดูดิเห็นไหม แยกเป็น 2 เลนอย่างชัดเจนอย่างนี้ครับผมเอาตั้งแต่นี้เลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นหลักสูตรเดิมนะครับก็คือเอาตัว น้ำแข็งกับน้ำมาก่อนเลย แล้วก็ไฟ
次の仕事は？
นี้ก็เหมือนกัน อันนี้แต้มไม่พอสร้างได้2อันงั้นผมเอา น้ำกับไฟฟ้าครับ
運動は必要です。
แล้วก็พระเอกมาวางโอ่งไว้ ขวางทางมันก่อน ฝั่งเนี้ยไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า วางโอ่งขังไว้ โอเคเริ่มเลย มีตัวนักเวทครับนักเวทเร็ว โอเค อันนี้ได้ละ น้ำแข็งมา อันนี้ก็อยู่ละอยู่ตัวละถ้าอย่างนี้อยู่ตัวละเวฟแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่วางไฟฟ้าต่อ ผมไม่วางตัวไอ้นี่เลยตัวดูดพลังงานเพราะว่ามันวางไม่ทัน <laughs> คิดไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวนี้วางไฟแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรออันนี้หายก่อน นี่วางได้3อันนะวางไฟไม่ได้ครับต้องวางไฟข้างนอกแต่ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันถ่วงเวลาได้เยอะแหละ เวลาได้เยอะมากครับ ต่อไปจะมี high speed ตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเนาะถ้าหลุดก็ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> อย่างที่ผมบอกไม่ซีเรียสหยุดหลุดก็หลุดไปนะครับไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเกมมากหลุดก็หลุดไปไม่เป็นไร
ついていきます。
พี่โอเค คราวนี้เดี๋ยวไฟมา สร้างในอันเดียวว่ะไปลุยเลย พระเอกมาวางโอ่งหน่อยดิ อุ้ยโอ้โห ไอตัวนี้สินะที่มันเป็นตัวไวอ่ะ ฝั่งนู้นไม่หลุดนะ ตรงนี้ไม่มีตัวไฟครับต้องเอาพระเอกมาช่วยไม่ใช่พระเอกดีลุกดีลุกเรียกเป็นพระเอกเลย <laughs> เรียกเป็นพระเอกเลยดีลุกก็เป็นพระเอกในใจหลายๆคนนะ <laughs> โอเคตรงนี้มีไฟไม่เป็นไรครับ ชาร์จไป ได้ แต่ตรงนี้คือไฟมันอยู่ไกลไง งั้นก็เลยผมจะเคลียร์ธาตุไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน โอเค อุ้ยติดบั๊กเหรอ อุ้ยมีรอยอะไรขนาดนี้วะ <laughs> ติดบั๊กรอยอย่างไกลเลย โอเค ไม่น่ามีปัญหานะครับตรงนี้วางไฟเพิ่ม ยิงสนับสนุนไงมันแข็งมันอะไรกันอยู่ก็ยิงสนับสนุนไป เอาละรอบต่อไปอะไรเอ่ยเหมือนเดิมครับเฟียเลสครับมา ไม่มีปัญหาแต่ต้องระวังไอตัวฟิกโก้นะ คราวนี้ สร้างปราการหลังเพิ่มดีกว่า นี่ไฟต่อไปเลย ยาวๆไปช่วยกันยิง ได้อีก4ป้อมนะครับเหมือนผมต้องเอาตัวที่มันช่วยขัดได้นะครับก็เอาเป็นน้ำแข็งกับน้ำแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวสร้างด้านบนเพิ่มคือตอนนี้ยังดูภาพไม่ออกไงว่าฝั่งไหนมันแข็งแกร่งกว่ากัน ไอตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นเป้าหมายหลักของเราจากไอตัวฟิกเกิลเฮ้ยเกือบหลุดเหรอ เกือบหลุดเว้ย เกือบหลุด เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้น น้ำแข็งมา น้ำด้วย ว่ะเกือบหลุดนะเกือบหลุดนะ โอเคด้านล่างไม่หลุดละ ผมว่าไปอยู่ใกล้ๆกันดีกว่าไหมฟิกเกิลมาครับลองดูได้อะไร ห้ามให้ monster หนีไปหนึ่งตัวเอ้ย <laughs> ห้ามเลยนะเนี่ยถ้าเกิดหนีไปนี่อันนี้น่าจะแพ้เลยนะครับ โอเคผมว่าไฟมันอาจจะอยู่ไกลไปหรือเปล่ายิงกันไม่ทันเอาไฟมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่เดี๋ยวหลบไป นี่วางมันตรงนี้เลยแล้วไฟมันยิงข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะถ้าเกิดว่าแบบ ฝั่งนี้มอนไม่มีแล้วอะไรเงี้ยมันยิงได้นะ อ่ะจัดไป ตอนนี้ยังนึกภาพไม่ออกครับว่าฝั่งไหนมันโหดกว่ากัน แข็งไว้ถ้าแข็งไปอย่างนี้จบครับผม เจอไฟยิงแป๊บเดียวถ้ามันแข็งแบบเนี้ย แค่อันนี้มันก็เกือบไม่หลุดแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับแบบนี้ไม่น่าจะหลุดเพราะว่ามันแตกตั้งแต่ตรงนี้เลย โอเคจบไม่น่ามีปัญหาครับตรงนี้ก็ไม่น่าหลุดเพราะว่ามีไฟ ละลอกงูอยู่อย่างไกลเลย ถ้าให้เปรียบเทียบความยากระหว่างเลนบนกับเลนล่างนะผมไม่รู้สึกแตกต่างนะ คือให้ความสำคัญกับมันพอๆกันก็แล้วกันก็คือวางไว้ฝั่งละ7ป้อม พอๆกันนะครับ แล้วก็สูตรของผมก็ตามที่เห็นครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นป้อมที่อยู่แรกๆอ่ะ ก็คือจะเป็นป้อมที่เป็นน้ำกับน้ำแข็งเพื่อที่จะชะลอ ความเร็วของศัตรูนะครับ แล้วก็จะมีป้อมไฟฟ้ากับป้อมไฟที่คอยทำ damage อยู่ด้านหลังนะครับหลังๆจะไม่ค่อยเริ่มซีเรียสแล้วไงว่าเฮ้ยต้องให้ศัตรูแข็งต้องอะไรเดี๋ยวป้อมมันทำหน้าที่ของมันเองไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก เหลือ4ตัวครับเป็นรูนการหมดเลยก็สบายๆครับชิวๆถ่วงเวลามันได้ตั้งแต่หน้าประตูไงเนี่ยแล้วโดนธาตุไฟยิงแป๊บเดียวแตกอีก ก็น่าจะเห็นภาพแล้วครับสำหรับความยากระดับ4 map แรกนะครับเดี๋ยวไม่ได้มีอีก map หนึ่งนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเอาให้ดูให้หมด อาจจะได้แบบว่าใครเจอ map ไหนก็จะได้หาทางรับมือได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ เราต้องเล่นดีๆด้วยนะ เพราะว่ามันจะมี achievement ใช่ไหมว่าผ่านระดับนี้แล้วก็จะต้องได้รับคะแนนมากกว่าเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าผมจะเลือกแต่พวก debuff เยอะๆเพราะว่าเราจะได้ผ่าน achievement จะได้ตราหยกไปแลกของต่อด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โหน้องกิเลนง่วงซะแล้วครับ <laughs> ยืนรอรูนการ์ดมันตายง่วงซะแล้ว โอเคจบครับถ้าเป็นผมรอบหน้านะรอบหน้านะผมว่าผมจะมา แถวนี้แทน เฮ้ยสุ่มกำจัดอ๋อไม่เป็นไรหมายถึงว่าผมจะไม่สร้างหน้าประตูแล้วผมจะมาสร้างข้างล่างไงเพราะว่าขี้เกียจรอมันตายเดี๋ยวดูก่อนอะไรพัง ฝั่งนี้ไม่มีอะไรพังครับอยู่7ป้อมครบฝั่งนี้น่าจะเป็นตัวไฟหรือเปล่าใช่ครับไฟพังครับผม ก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคงั้นก็เดี๋ยว
ついていきます。
ทุบอันนี้ทิ้งแล้วกัน ระเบิดยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเราเน้นฟังก์ชันเราเน้นฟังก์ชัน จัดไปเริ่มเลย เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่ว่ะ ก็เท่านั้นนะไม่มีปัญหา นี่แช่แข็งไว้ มี monster 8ตัวนะครับไอ้นี่4ตัวไอ้นี่4ตัวเนี่ยมันแข็งตั้งแต่ตรงนี้แหละ หลุดไหม เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ยมีโอกาสหลุดนะ มีโอกาสหลุดนะชะล่าใจไป สวยแล้วครับอันนี้มีโอกาสหลุด มีโอกาสหลุดแบบจริงจังเลยครับ ผมว่าฝั่งเนี้ยเอาออกได้ หรือ
次の仕事は？
มีโอกาสหลุดนะครับ ผมจะวางไอ้นี่ไว้แล้วกันถ้าเกิดมันหลุดมาจริงๆอ่ะ แล้วก็บึ้มสร้างใหม่ได้เรื่อยๆครับอันนี้ แต่อันนี้คือแรงมากครับอันนี้คือแรงมาก ไม่หลุดแหละ ตอนแรกนึกว่าจะหลุดนะครับอันนี้ดูดิคะแนนเป็นไง816งั้นก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองหาอีก map หนึ่งนะครับจะได้ให้มันจบๆไปเลยครับนี่ไงเจอแล้ว map นี้นะครับมันจะมีทางมา3ทางด้วยกันคือทางนี้ทางนี้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เดี๋ยว wave ที่3มันจะมาทางนี้ด้วย เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะสร้างบริเวณนี้ไปก่อนนะครับคือถ้าเกิดเรามาสร้างตรงนี้เลยอ่ะบางทีอาจจะไม่ทันนะศัตรูมันมาแบบออกันมากจนเกินไปหน้าประตูอาจไม่ทันก็เอาตรงนี้แหละ
ついていきます。次の仕事は？
หลักสูตรเดิมครับผมก็จะทำการ slow monster ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะ แล้วก็ slow ก็เอาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน slow monster มา อันนี้น้ำนะครับ แล้วก็ เอาไฟนะครับ แล้วก็ได้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นไฟฟ้า ไปตรงนี้ แล้วก็วางตัวดูด จริงๆตัวดูดคือ ต้องวาง2ที่เลยนะ <laughs> แต่ว่าแต้มไม่พอวางไม่ได้ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน เอาพระเอกวางแล้วนะ เอาพระเอก เนี่ยนะ มันจะเริ่มมาแบบนี้ครับ เอาไม่มีปัญหา ชิวๆ อันนี้เจอน้ำกับไฟฟ้าช็อตไปไง แล้วก็ฝั่งนู้นคือ slow มาก่อน slow มาก่อน ใช้ได้ใช้ได้ ไม่น่าหลุดแล้วแบบนี้ ไฟบอกพี่ยังไม่ได้ยิงเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างที่บอกนะว่าตัวดูดเนี่ยเอาตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะว่าศัตรูมันตายกันตั้งแต่ตรงนี้เลย ดูดไว้ตรงนี้เลย เอาละเดี๋ยวตรงนี้ผมเอา แช่แข็งไว้ด้วยครับ จะได้คอยถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไฟฟ้าอีกอันหนึ่ง ไม่พอว่ะ รอก่อน ไฟยิงติดเสาเนี่ยน่าเสียดายครับ คือมันพยายามจะยิงไง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาตรงนี้มุมยิงน่าจะได้มากกว่า ไม่เป็นไรหรอก เพราะจริงๆเสาไฟเนี่ยผมมีหน้าที่เอาไว้ยิงตัวที่มันมาด้านหน้าไง ถ้ามันยิงออกข้างไปนี่ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมวาง ไอตัวดูดพลังงานไม่ต้องวางด้วยแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าน่าจะอยู่ตัวแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เอาฟิกเกิลเลยแล้วกันนะครับ ดูดีได้อะไร Electro ไม่ทำงาน ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ แค่รอบเดียวนะครับ ผมเกือบจะวาง Electro อีกอันหนึ่งตรงนี้แหละ ไม่เป็นไร อันนี้วางดูดพลังงานไปด้วยแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะไม่วางก็วางไว้บ้าง Electro ทำงานไม่ได้แล้ว งั้นก็ต้องพึ่งไฟครับ นี่เดี๋ยวเอาไฟตรงนี้ อ้าวคะแนนเวทไม่พอวะเริ่มลืมเช็ค เดี๋ยว wave ต่อไปต้องไปสร้างฝั่งนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องสร้างมากใน wave ที่3ต้องดูก่อนว่าตัวอะไรออกมา ถ้าเป็น slime ธาตุน้ำนะโหสบายเลย เพราะว่าใช้เสาไฟฟ้าอันเดียวอยู่ <laughs> อันเดียวอยู่ ต้องดูว่าเป็นตัวอะไรออกมานะครับ โอเค slow ไปเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด อย่าไปทางนู้น กระเด็นออกไป ชะล่าใจไปไง ใช้วิธีนี้ได้นะครับ <laughs> ชะล่าใจไปจริงๆผมวางเพิ่มได้แล้วไงแต่ยังไม่ได้วางเนาะ งั้นวางเลยแล้วกันนะครับ ไป มีตัวหลุดมา ไม่เป็นไรถ้าตัวช้าไม่เป็นไร เนี่ยยิงซ้ำศพอีก ผมว่าไฟเอาตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่า ไฟอันนี้ผมบางทียิงไม่โดนอ่ะ คือมันไปยิงเข้าฝั่งนี้ไง ผิดวัตถุประสงค์เราวัตถุประสงค์เราคืออยากให้ไฟมันยิงฝั่งนี้มันไม่ยิงก็เอาไว้ตรงนี้แหละ จะได้แบบว่ามีมุมองศายิงที่เยอะกว่าเห็นนะ ช้าเลยคราวนี้ แล้วไฟฟ้าช่วยยิงไม่ได้อะไรครับโอเคคราวนี้มุมยิงมาละ แล้วถ้าเกิดวางไฟตรงนี้ก็ไม่ work นะเพราะกว่าศัตรูจะเดินมางานนี้ทุบทิ้งไปแล้วกัน เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่เกิดประสิทธิผลเท่าที่ควรนะฮะตั้งแต่คราวนี้ไม่มี debuff เลยอะ เอาพลังโจมตีของไพโลแล้วกัน คือไม่รู้จะเอาอะไรอะ ถ้าเกิดมันไม่มี debuff แบบเนี้ยก็เอาแบบเพิ่มความสามารถให้เรากันแล้วกัน รอบนี้นะครับอย่างที่บอก wave ที่3ต้องดูแล้วนะครับว่าตัวที่จะมาเป็นตัวอะไรนะฮะจะได้สร้างถูกครับผม เป็นตัวไฟฟ้าโอเคมีไฟอันเดียว ก็น่าจะเพียงพอครับ แต่ว่าผมจะต้องลดความเร็วมันด้วยถูกไหม ลดความเร็วมันด้วย นั่นแหละ รอให้ไฟยิง แต่ไฟมันยิงอาจจะช้าไปนิดนึงครับเราอาจจะต้องช่วยบ้าง เห็นนะเราต้องช่วยบ้างนะครับ โอเคต้องช่วยบ้างต้องช่วยบ้าง ข้างหน้าไม่หลุดไม่มีปัญหา โอเคโดนเต็มหน้าแบบนี้ใช้ได้ครับ โอเค overload กันรัวๆโอเค ได้ ยิงไปอีกยิงไปอีก โอเคครับ อีกทีนึง ยิงโอ้โหยิงว่าวแบบนี้ต้องเป็นหน้าที่ของพระเอกแล้วครับ โอเคแตก กลัวว่ามันจะมาเป็นไฟฟ้าอีกงั้นเดี๋ยวผมเอาน้ำมาช่วย อย่างน้อยก็สร้าง damage กลบกับไฟได้แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นน้ำแข็ง เผื่อมันมีตัวหลุดมาจะได้ชะลอมาแต่พูดถึงมันก็ไม่หลุดเลยนะ เอาล่ะต่อไปเฟียเลตจัดมาครับ คราวนี้เราจะต้องเริ่มสร้างป้อมเพิ่มฝั่งนี้แล้วนะครับ ตัวดูดอาจจะต้องเริ่มเอาออกได้แล้วนะ อันนี้น้ำแข็งน้ำเพิ่มตรงนี้ ช่วยๆกัน แล้วก็ไฟฟ้า ถ้าเป็นไฟฟ้ามันโจมตีได้ทั้ง2เลนเพราะว่ามันอยู่ ตรงนี้แล้วมันโจมตีได้2เลนเลยไงเพราะว่าระยะมันได้ไงระยะมันได้อันนี้เหมือนกันไฟฟ้าเพิ่ม เอาละ เดี๋ยวต้องเริ่มทำลายตัวดูดทิ้งละ จะได้สร้างอย่างอื่นต่อ ชอบเลยน้ำแข็งมา เฮ้ยเฮ้ยแข็งไว้ดิแข็งไว้ เยี่ยมครับผม มันเร็วนะเป็นผลของไอ้ตัว Fearless นะครับ เยี่ยมแข่งกันไป ข้างหน้านี่ชิวๆข้างหน้าบอกชิวๆเลยครับผม หรือ อันนี้ก็รื้อต่อ อ่ะฟิกเกิลมาดูดิ อะไรเอ่ยแอนิโม <laughs> ไม่ได้ใช้ <laughs> แอนิโมผมไม่ได้ใช้ครับ ไม่เป็นไรครับผมเอาเลยเต็มที่ ล่ะทีนี้เหลือ ป้อมที่สามารถวางได้1อันนะครับ ไม่รู้จะวางอะไรแล้วเนี่ยคือมันโอเคแล้วสำหรับผมเอาไฟแล้วกันอะไฟ พอละ จัดมาอันนี้เวฟสุดท้ายแล้วครับก็คือจะมีศัตรูตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยเจอไฟยิงไปแป๊บเดียวแตกรู้ดินั่นน่ะแตกแล้วน่ะเฮ้ยฝั่งนี้ เป็นท่าน้ำแข็งนะครับมีไฟ2อันมีไฟฟ้าอยู่ด้วยก็ไม่น่าเป็นไรนะ ถ้าเป็นก็เรายังมีดีลุกซ์อยู่นะครับ ไม่หลุดนะเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้วิ่งโคตรเร็วเลย อาจจะต้องช่วยสกัดดาวรุ่ง ไม่มีปัญหาครับอันนี้ เพราะว่าไฟฟ้าก็สามารถตีเข้าเกาะน้ำแข็งได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่แรงมากแต่ก็ช่วยได้ครับ โอเคก็ชิวๆกันไปเนาะรอบนี้นะฮะมีตื่นเต้นตอนแรกครับที่ไอ้ทันจิโร่มันหลุดใช่ไหม <laughs> แต่ก็ยังแก้สถานการณ์ได้นะครับ ก็ราวๆนี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกคือมันอาจจะยากแค่ตอนแรกที่เราลงเพราะว่าเรายังไม่สามารถอัปเกรดเจ้าตัวป้อมได้นะครับแต่พอเราอัปเกรดป้อมได้แล้วก็ตามที่เห็นนะครับป้อมเราจะมีประสิทธิภาพสูงมากตัวละครเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเกิดว่าเราสามารถวางป้อมได้ดีมากพอนะครับ ก็ตามนี้นะฮะผ่านครับผมรอบนี้ได้720เพราะว่ามีรอบหนึ่งไม่เจอ debuff ใช่ไหมครับก็เลยได้คะแนนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับชนะเสร็จแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเราต้องเข้ามารับรางวัลใน Theater Mechanicus ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยงงว่าเอ๊ะทำไมเล่นซะดีเลยแต่ว่าไม่ได้แต้มหยก เพราะนั้นคืออย่าลืมมารับด้วยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าผ่านทุกอันเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านทุกอันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะต้องรอไอตัว quest ต่อไปที่จะผุดขึ้นมา ซึ่งอันนี้เราจะต้องทำตัวของเทศกาลนะครับซึ่งเทศกาลเนี่ยก็คืออันนี้แหละเรื่องเล่าใช่ไหม เรื่องเล่าเนี่ยเราจะต้องคอยไปทำ quest ให้ครบนะครับเมื่อความสนุกมันถึงระดับที่กำหนดแล้วเนี่ยเดี๋ยวด่านต่อไปจะปลดล็อกออกมานะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็คือมันเป็นแค่ quest โลกอะเนาะก็ไปทำ quest ตามที่กำหนดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็จะปลดล็อกได้นะครับตามวันเวลาเนาะและอย่างหนึ่งที่มีคนถามเยอะมากคือแล้วทำไมมีหยกครบแล้วแต่ว่าแลกไม่ได้เหตุผลเขาเขียนอยู่ตรงนี้เห็นไหมความสนุกของเทศกาลเนี่ยมันต้องถึงระดับแสงโคมไฟจากทุกๆบ้านก่อนนะครับคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดแลกได้เมื่อไหร่เดี๋ยวข้างล่างมันจะหายไปโอเคปะมันจะกลายเป็นให้เราเลือกได้แค่นั้นแหละนะครับเพราะนั้นอ่านนิดนึงครับเขาเขียนบอกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพันก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวทำไล่ไปทีละวันเลยกันละกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ